สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการเชฟปูครัวกากๆ วันนี้เราก็จะพามาทำเมนูอาหารอีสานอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือแกงอ่อมไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะครับผมขั้นตอนแรกก็นำหน่อไม้เนี่ยมาล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ จากนั้นก็ตักไปพักสะเด็ดน้ำเตรียมไว้นะครับ เตรียมเตาของเรานะครับ ตั้งหม้อใส่หน่อไม้ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วเนี่ยลงไปในหม้อนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะนำมาต้ม ให้มันสุกหรือว่าเพื่อให้มันลดความขมลงสักนิดหนึ่งนะครับผม เสร็จแล้วเราก็พักสะเด็ดน้ำเอาไว้ได้เลยครับ ใช้เป็นหน่อไม้ส้มประมาณ 1 ขวดนะครับ จากนั้นมาเตรียมเครื่องกันครับ เครื่องที่เราใช้ก็จะมีพริกแห้งหอมแดงกระเทียมข่าตะไคร้นะครับผม แล้วนำมาใส่ครกแล้วก็ตำให้ละเอียดเลยนะครับ โขลกไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเนี่ยเข้ากันดีเลยนะครับผม จากนั้นก็นำมาใส่ในหม้อนะครับ เปิดเตาใช้ไฟอ่อนนะครับผมค่อยๆผัดไปเรื่อยๆจนเครื่องที่เราโขลกไว้เนี่ยมีกลิ่นหอมดีนะครับก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยตามด้วยน้ำที่เราใช้ล้างครกนะครับ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับผมจนเครื่องเคียงของเราเนี่ยเริ่มสุกดีก็ใส่เป็นตัวเนื้อไก่ลงไปนะครับวันนี้ผมจะใช้เป็นส่วนของ น่องแล้วก็สะโพกนะครับนำมาสับเป็นชิ้นแล้วก็นำลงไปผัดคลุกเคล้าเข้ากับ เครื่องเคียงที่เราโขลกไว้นะครับจากนั้นก็เติมน้ำสะอาดลงไปนะครับผมเอาให้แค่ท่วมไก่ก็พอนะ จากนั้นเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆจน น้ำเดือดได้ที่ดีนะครับผม เมื่อส่วนผสมของเราเนี่ยเริ่ม ใกล้สุกดีแล้วก็น้ำเดือดสักเล็กน้อยเนี่ยใส่เป็นตัวตับแล้วก็เครื่องในไก่ลงไปนะครับถ้าหากเราใส่ลงไปตอนแรกเนี่ยมันจะทำให้มันหดได้นะครับ คนให้ส่วนผสมเข้ากันเครื่องในสุกเริ่มได้ที่ก็ใส่เป็นตัวหน่อไม้ส้มที่เราต้มเอาไว้นะครับผม ใส่ลงไปได้เลยครับจากนั้นก็เริ่มปรุงรสเลยนะครับใส่เป็นเกลือผงชูรสน้ำปลาร้านะครับผมค่อยๆใส่แล้วก็ชิมไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดที่ว่า ใครชอบรสชาติแบบไหนเนี่ยก็จะได้ปรับปรุงให้ได้สัดส่วนรสชาติตามที่เราชอบนะครับผม ก็ค่อยๆปรุงรสไปเรื่อยๆคอยชิมไปเรื่อยๆนะครับใส่เกลือใส่น้ำปลาลงไปนะครับอาหารอีสานก็จะมีเครื่องปรุงไม่เยอะนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คนไปเรื่อยๆชิมไปเรื่อยๆจนได้รสชาติที่ต้องการนะครับก็ใส่เป็นตัว พริกสดหั่นเฉียงลงไปนะครับตามด้วยน้ำปลาสักเล็กน้อยอันนี้ผมค่อยๆปรุงแล้วก็ค่อยชิมไปด้วยนะครับ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนทุกอย่างเริ่มสุกได้ที่ดีก็ใส่เป็นตัวใบมะกรูดต้นหอมแล้วก็ผักอีตู่นะครับหรือว่าภาษากลางก็คือใบแมงลักนั่นเองนะครับ จากนั้นก็ใช้ไฟอ่อนนะครับผมค่อยๆคนให้ผักเนี่ยยุบตัวดีนะครับผม แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับผมกับเมนูแกงอ่อมไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะครับผม เป็นเมนูอาหารอีสานอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่าอร่อยแล้วก็ทานกับข้าวเหนียวหรือว่าทานกับข้าวสวยก็เข้ากันสุดๆครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองเอาสูตรนี้ไปลองทำทานที่บ้านดูได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ